เหตุในที่นี้คือเหตุของความยึดมั่นถือมั่นค่ะ ถ้าคุณเข้าใจแล้วรู้ต้นเหตุ คุณจะกระทำต้นเหตุนั้นด้วยการปล่อยวาง และเห็นแจ้งว่าคุณยึดติดอะไร แล้วคุณปล่อยวางสิ่งนั้นไป มันก็เกิดผลขึ้นมาทันทีค่ะ ผลคืออะไร ผลก็คือความว่าง เบา เบาจากอะไร เบาจากสิ่งที่คุณเห็นว่าคุณยึดติด และหนักกับสิ่งนั้น พอคุณปล่อยวางปุ๊บ มันก็เบาปั๊บ นี่แหละค่ะ เห็นเหตุและเกิดผลทันที รอบของการเห็นเหตุและเกิดผล เป็นรอบที่คุณต้องฝึกฝนด้วยกำลังของสติและสมาธิค่ะ เพราะตัณหามันมีน้ำหนักและมีความรุนแรงมาก คุณต้องข้ามมันไป ความอยากหรือตัณหามันมีน้ำหนัก และมีความรุนแรงนะคะ มันไม่ได้เบาๆและง่ายๆ เหมือนที่ความคิดมันคิดขึ้นมา เวลาที่คุณจะอดทนอดกลั้น กับความอยากอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งคุณมีความต้องการมากๆ นั่นแหละค่ะน้ำหนักของมัน น้ำหนักที่มันจะทำให้คุณลากจูงคุณไปกระทำสิ่งนั้นให้ได้สมตามความปรารถนา นั่นคือตัณหาแบบ 100% ถ้าคุณถูกควบคุมด้วยตัณหาแบบนั้น คุณจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้นมากๆ ในการที่คุณจะไม่ทำตามความอยากในจากใจของตัวเองข้างใน นั่นแหละค่ะสติที่เห็นว่ากำลังเกิดความอยากขึ้น และสมาธิที่ยับยั้งไม่กระทำตามด้วยความอดทนอดกลั้น ธรรมะที่แท้จริง สอนให้เรารู้จักอวิชชา ตัณหา และอุปาทานค่ะ นี่แหละค่ะ หัวใจของธรรมะ ธรรมะเกิดขึ้นมา เพื่อให้เรารู้จักสามสิ่งนี้แหละ อวิชชา ตัณหา และอุปาทาน สามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเป็นตัวเราขึ้น เกิดความรู้สึกต้องการ เกิดการเวียนว่ายตายเกิด วงเวียนอยู่กับสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แต่เพราะความไม่รู้ด้วยอวิชชา เพราะตัณหาอยากลากพาจูงไปว่ามีเราเป็นผู้ต้องการ และยึดติดในสิ่งนั้นโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเรายึดติดในสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นี่คือสิ่งที่ต้องเห็นค่ะ อวิชชา ตัณหา และอุปาทาน